แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 24 นะคะพฤษภาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันทำงานปกติอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะน่าดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะเตือนกันทุกวันในความห่วงใยนะจากป้าหมอนะคะพี่น้องนะแล้วก็กาดอย่าตกแน่ว่าอย่างนั้นนะปัญหาทุกอย่างนะคะสามารถที่จะจัดการและแก้ไขได้เราต้องมีสตินะคะพี่น้องค่ะนะปัญญาจะมาจะเกิดนั่นเองค่ะเอาละทำนายดวงกันดีกว่านะคะพี่น้องค่ะนะมีอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยป้าหมอว่าโอเคนะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะทำกิจทำการประสานงานสำเร็จกิจหมดเลยนะคะนี่นะคะเรื่องการงานเด่นกิจการเด่นนะคะใครที่เงียบๆในเรื่องของลูกค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละค่ะในวันพรุ่งนี้ก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอาทิตย์นี่นะให้นี่เรื่องใจปรับใจก่อนนะคะและรู้สึกว่าดวงเนี่ย มีความรู้สึกว่าดวงมันเปิดเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอว่านะในทุกเรื่องด้วยนะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการแต่ทีนี้พอการงานกิจการมาเนี่ยตามมาก็คือเรื่องการเงินนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะ ฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลซีเรียสกับมันนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะอย่างที่ว่าเนี่ยนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร มีการร่วมฉลองนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งความสำเร็จเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะอย่างนี้นี่ป้าหมอจะทำนายไม่ได้ทำนายว่าพี่น้องวันอาทิตย์จะแต่งงานนะคะไม่ใช่แบบนั้นแต่มีข่าวดีมีเรื่องดีๆนะคะในหลายด้านนั่นเองเนาะ เข้ามาหาพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ค่ะโอเคค่ะดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็นี่นะก็คือศึกษาหาความรู้นะคะ ทำกิจทำการนี่อย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็มีการวางแผนอย่างนี้เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมคือพี่น้องวันจันทร์เหมือนกันนะคะและก็พี่น้องวันจันทร์เนาะยังคงเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะยังมีภาระมีงานหนักๆที่จะต้องทำแต่ว่าปัญหาอุปสรรคในวันพรุ่งนี้ ไม่น่าที่จะมีนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ดีค่ะมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่ทุกอย่างต้องรอค่ะ พี่น้องวันจันทร์ค่ะเนาะคำว่าทุกอย่างต้องรอถ้าสมมติตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ดั่งใจเนี่ยพี่น้องก็ต้องรอไปถึงดวงดาวแน่ในทุกเรื่องว่าอย่างนั้นนะสำหรับเดอะสตาร์นะคะพี่น้องนะป้าหมอว่าโอเคนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็โอเคเหมือนกันค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูพี่น้องวัน อังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเดินทางออกนอกพื้นที่อย่างด่วนๆเร่งด่วนนะคะและก็ทักไม่ค่อยที่จะโอเคเนาะในวันพรุ่งนี้พี่น้องขาระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษทราบพี่น้องวันอังคาร ถ้าสมมุติว่า ติดต่อเจรจาเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องวันอังคารมีข้อมูลให้ชัดเจนถ้าเราตัดสินใจด้วยอารมณ์มันจะผิดพลาดได้แล้วก็ระมัดระวัง จะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้เรื่องอารมณ์เป็นหลักและก็ดูว่า กังวลว่าปัญหาที่ติดดาบอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ7 ดาบ8 ดาบนี่ เราจะแก้ไขได้ไหมอันนี้เนี่ยป้าหมอว่าเราวิตกกังวลวิตกจริตมากเกินนะคะอันนี้ก็บอกว่าต้องแกะที่ตัวเองแหละนะคะแล้วจะแกะได้เนาะถ้าแกะที่คนอื่นนั้นโอกาสที่จะแกะนั้นมันแกะยากหน่อยนึงนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะแกะที่ตัวเองเป็นหลักค่ะมาดูไพ่ทักค่ะว่าเรื่องอะไรนี่เรื่องหนี้สินเรื่องพันธะในเรื่องของการเงินนะสำหรับ6 เหรียญแต่6 เหรียญนี่ดีนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะนะเขาบอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินและเราขอความช่วยเหลือใคร เรากังวลว่าเขาจะช่วยเหลือไหมเขาจะช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะคะและก็ขอเครดิตเอาไว้ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะหรืออนุมัตินั่นเองค่ะทราบพี่น้องวันอังคารนะคะโอเคนะคะพี่น้องค่ะนะดีค่ะระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะในวันพรุ่งนี้นะอารมณ์นะสติสติเนาะปัญญาจะเกิดนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันนะคะนี่นะคะก็ในลักษณะเดียวกันนะคะก็คือหมายความว่ามีภาระ นะคะมีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะแต่ว่าเงินเข้ามานะคะพี่น้องค่ะนะแต่ว่าก็จะต้องใช้นะอย่างเช่นเรามีพันธะในเรื่องของรถรานี่นะได้ด้วยนะและมี หน้าที่มีภาระที่จะต้องดูแลบริวารนะต้องใช้เงินไปกับบริวารนี่อย่างนี้พี่น้องวันพุธกลางวันเนาะมีเกณฑ์ออก นอกพื้นที่นะแต่ว่าทำงานทำกิจทำการนะแล้วก็ยังคงมีพลังอยู่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะเรื่องเงินค่ะเนาะทักพิเศษเรื่องของว่าหมุนเงินให้ดีค่ะพี่น้องค่ะหน้านี่อย่าให้ช็อตเงินนี่เข้ามาปั๊บนี่ก็ออกเลยก็ไม่เป็นไรค่ะดีกว่าที่ไม่เข้ามาเลยว่าอย่างนั้นนะเข้ามาหมุนออกเข้ามาหมุนออก ป้าหมอถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงปกตินะคะพี่น้องค่ะนะก็คือเราต้องหมุนไปก่อนนะประหยัดอดออมเข้าบริหารจัดการเข้าและการเงินก็จะไม่ช็อตนะคะพี่น้องวันพุธกลาง วันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างพุธกลางคืนลางสังหรณ์แม่นๆคิดการอะไรมักที่จะเป็นจริงในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่ามีในลักษณะโครงการว่าจะลงทุนลงหุ้น นะคะหรือมีการเนี่ยร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครพี่น้องต้องเลื่อนไปก่อนได้จะดีหรือไม่ก็ศึกษานะคะผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นของเราให้ดีเพราะว่าดูว่าเราจะหกหักนะในอย่างนี้นะคะ ดูว่าหกหักนะคะก็คือผิดหวังนั่นเองนะไม่ได้ดังที่ต้องการนะ มันจะทำให้เราเสียหายและก็อีกตัวหนึ่งก็คือการที่เราจะลงทุนอะไรเสี่ยงๆก็ไม่ได้ด้วยค่ะในวันพรุ่งนี้นะ ไม่ว่าจะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันใครที่เสี่ยงอยู่นั้นก็เบาๆในวันพรุ่งนี้เพราะว่าขึ้นซาตานแล้วก็สามดาบไม่ค่อยโอเคทั้งสิ้นแล้วก็รวมถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ทัก หลายเรื่องหน่อยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน ถ้าขึ้นแบบนี้ ก็คือความหมายว่าถ้าสมมุติว่าเรา มีคนรักมีครอบครัวแล้วนะคะมีคนรักแล้วนี่นะ ก็จะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกระหว่างกลางและทำให้เราผิดใจกันหรือเสียหายแตกแยกกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกรณีนี้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่นะคะบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็เอาไว้เอาอยู่รอดนั่นแหละนะ แต่ว่ามันหนักนะเหนื่อยนะเรื่องการงานก็เลย เรื่องการงานก็แล้วแต่เรื่องของบริวารก็แล้วแต่นะคะยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องดันไปข้างหน้าแล้วก็อดทนมันนะคะแล้วมันถึงจะสำเร็จนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะไม่สบายหรือเปล่านะคะนอนนิ่งเลยนี่นะคะนอนนิ่งเลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกตึงเครียดในบางท่าน น่าจะในลักษณะของเรื่องของว่าณขณะนี้เนี่ยเราเก็บตัวเราอยู่บ้านอยู่ช่องไม่ได้ทำงานนะคะนี่นะอยากจะไปทำงานแล้ว รออยู่เนี่ยทางบริษัททางหน่วยงาน ก็ไม่ได้ทักทายมาหรือสมัครงานเอาไว้นะบางท่านก็ยังไม่ได้เรียกมาเนี่ยพี่น้องขาเนาะเตรียมตัวเองให้พร้อมนะเตรียมตัวเองให้พร้อมนะเราอย่าไปกังวลว่าเขาจะเรียกเมื่อไหร่นะคะเราพร้อมเสมอเมื่อเขาเรียกมาเราก็จะได้ไปเลยนี่อย่างนี้นะฉะนั้นอีกนิดเดียวค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องอย่างที่ป้าหมอว่านะคะประเดี๋ยวก็จะมีงานทำหรือมีคนเรียกให้เราไปทำงานแล้วล่ะค่ะนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่เห็นไหม การงานขึ้นนะคะหรือใครที่รอลูกค้าอยู่ก่อนหน้านี้ว้ายเงียบ เหมือนป่าช้าว่างั้นนะ <laughs> พรุ่งนี้เริ่มละนะคะลูกค้า มาอุดหนุนทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะพี่น้องขานะดูว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่เราวิตกกังวลนะพี่น้องวันพฤหัสบดีอันนี้ป้าหมอบอกให้ก่อนนะคะเราก็จะได้ไม่ตึงเครียดมากนักนะคะโอเคไม่มีอะไรหรอกค่ะรอดนะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องวันศุกร์เงินมาจากไหนนี่นะคะ <laughs> มาปั๊บนี่ออก <laughs> นะ <laughs> แก้ไขปัญหาได้ในวันพรุ่งนี้รอเงินอยู่ได้เงิน แต่ว่า7ดาบนะกำอยู่5วางแล้ว2ความหมายก็คือเราจะต้องเอามาชำระหนี้สินนะคะนั่นเองแต่พี่น้องวันศุกร์นะมีโชคมีลาภเข้ามือแบบฟุกๆอะไรที่สิ้นหวังไปแล้ว ก็จะได้กลับมามีความหวังใหม่ว่างั้นเนาะนะแต่ยังมีพันธะนะยังมีข้อผูกพันผูกมัดอยู่เราก็คือน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วในวันพรุ่งนี้ก็รอดนะคะไพ่ทักเรื่องอะไร นะถ้า สมมติเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างนี้เห็นไหมเข้ามาปั๊บนี่ออกเป็นพลุเลยพี่น้องวันศุกร์นะบริหารจัดการเข้าให้ดีนะถ้าสมมติเป็นเรื่องของการเงินแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของบริวารก็ในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของบริวารจะทำให้เดือดร้อนหน่อยนึงหรือขัดแย้งกันกับบริวารไม่ลงตัว ทัศนคติไม่ตรงกันนะในส่วนของระบบงานการงานนะในหน่วยงานฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องแกะที่เรานะคะพี่น้องค่ะนะ บอกล่วงหน้าถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดเราก็จะได้แก้ไขได้ทันทีนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะโอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างเนาะพี่น้องวันเสาร์ก็รออะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะนี่นะอาจจะรอในเรื่องการงานรอเรื่องลูกค้ารอค่ะไม่เป็นไรค่ะนะเงียบไปช่วงหนึ่งประเดี๋ยวมันก็จะดีอีกแล้วนะคะนี่นะน่าจะรอเกี่ยวกับเรื่องของข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของคนรักว่าดีไหมอย่างไรนะเกิดรักหวนหรือเปล่าอันนี้ความรักนะใครที่กรณีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ น้อยๆกันอยู่แล้วเลิกกันไปสักพักหนึ่งนี่จะหวนกลับมาไหม มาแค่พี่น้องคะน่ารอหน่อยหนึ่งนะนี่นะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องคะรวมถึงว่าพันธะในเรื่องของ <laughs> หนี้สินได้ด้วยนะแต่แก้ปัญหาได้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะและไพ่ทักเรื่องอะไรเน่มีเงินเข้ามานะขายของมีกำไรมีเม็ดเงินเข้ามานะไพ่ทักเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปสามารถที่จะเก็บหอมรอมริบได้บ้างแล้วไม่เข้ามาแล้วเกลี้ยง ไม่เข้ามาแล้วเกลี้ยงอย่างนี้นะคะสำหรับ8เหรียญนะใครที่ลงทุนอะไรเอาไว้เนี่ยก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาราคานะเพิ่มทวีคูณขึ้นนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะเรื่องการเงินโอเคนะคะในวันพรุ่งนี้นะโอเคนะคะพี่น้องวันเสาร์นะโอเคค่ะ ฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ